วันนี้ก็ มาอยู่กับ click i นะครับ อาการปัญหาก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ เหลือน้อยมากนะครับ น้อยเท่าๆกับประมาณสัก เหลืออยู่ประมาณสัก 20 ซีซีได้นะครับ อันนี้ก็ อาการจะติดไม่ติดนะครับ แต่ใจผมว่า น่าจะเกิดจากแหวนล็อกนะครับเป็นลูกเบรก อันนี้ก็กำลังทำการรื้อนะครับ เดี๋ยวฝากติดตาม ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ผมช่างรมย์สุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหา click i นะครับ ปัญหาก็คือว่า สตาร์ท ไม่ติดนะครับ หรือติดแบบยากๆนะครับ สตาร์ทติดยากหรือบางครั้งไม่ติดเลยนะครับ มันเกิดมาจากอะไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เพื่อนๆอันนี้ตอนนี้ผมรื้อแล้วก็เช็คดูแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วกำลังจะประกอบนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าบอกว่าทำเครื่องมาประมาณ1 เดือนนะครับ เพิ่งคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนมานะครับ วาล์วใหม่นะครับ แต่จุดตายก็มาอยู่ตรงวาล์วเหมือนกันนะครับ เพราะว่า วาล์วใหม่นะครับวาล์วไอเสียรั่วนะครับ พอวาล์วรั่วนะครับ เกิด กำลังอัดมันน้อย มันก็ทำให้จุดระเบิดไม่ได้นะครับ มันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือว่าแบบ สตาร์ทเท้าแบบ แรงๆรอบเครื่อง หมุนเร็วๆนะครับ อันนั้นก็อาจจะติดได้นะครับ แต่ว่า ถ้าสตาร์ทมือนี้ไม่มีทางที่จะติดเลยนะครับ เพราะว่า วาล์วมันรั่วนะครับ ก็คือปัญหาส่วนหนึ่ง ที่ชอบเกิดกับคลิกนะครับ ถ้ามีวาล์วรั่วนะครับ พวกตระกูลออโต้นะครับถ้าวาล์วรั่วมันจะ สตาร์ทติดยากมากนะครับ มันไม่เหมือนพวก รถเกียร์นะครับ หรือรถ โซ่ธรรมดานะครับ มันจะ นิดๆหน่อยๆมันก็ติดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถสายพานมันจะไม่ติด มันจะติดยากนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็น ไอไดสตาร์ทหมุนนะครับ เวลา ถ้าแบตแรงนะครับ แบตแรงก็ ไปหมุนเครื่อง ได้เร็วขึ้นก็อาจจะติดนะครับ แต่ว่า ถ้าแบต drop ลงมานะครับหรือแบตอ่อนขึ้นมานะครับ มันก็ไม่มีทางที่จะติดนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแก้ปัญหา นะครับ ตอนนี้ก็ ทำการ ปาดบ่าเปลี่ยนใบวาล์วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใบวาล์วเรียบร้อย ปาดบ่าเปลี่ยนใบวาล์วบดวาล์วแล้วก็ประกอบสปริงแล้วนะครับ อันนี้ประกอบสปริงเล็บม้า เล็บวาล์วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาประกอบเครื่องด้วยเลยนะครับว่าที่ประกอบฝาสูบนะครับ ตั้ง mark ตรงไหนยังไงนะครับ ก็ก่อนจะไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ปัญหาที่มันสตาร์ทไม่ติดก็คือวาล์วไอเสียรั่วนะครับ แต่มันรั่วแบบรั่วเยอะนะครับรั่วมากเลยนะครับ วิธีใส่นะครับก็จะมีศูนย์ตรงนี้นะครับ คว่ำลงนะครับ คว่ำลงล่างนะครับ เราใส่เข้าไป เพราะว่าไอตัวแคมมันนี่นะครับนี่ก็จะเป็นน็อตล็อกแคมนะครับ อย่าลืมใส่นะครับแคมลงน็อตเบอร์ 10นะครับ ล็อกต่อมามาใส่กระเดื่องนะครับ กระเดื่องวาล์วเครื่องวาล์วจะมี E นะครับ E ก็ EX นะครับ ไอเสียคำว่า I นะครับ ก็คือ ID นะครับ ID ก็คือทางเข้านะครับ เข้านะครับ การน็อตให้มันติดนี้นะครับน็อตเข้าไปเป็นน็อตเบอร์ 8นะครับ ล็อกสลักกระเดื่องวาล์วนะครับวันนี้ก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่ารถลูกค้ารีบนะครับช่วง E นะครับ คือทางออกหรือไอเสียนะครับมันติด
ต่อมาเลยขึ้นไปแน่แหละ
อย่าลืมขันล็อกให้แน่นนะครับ โอเค แน่นครับ นี่ก็ชุดฝาสูบนะครับประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปติดตั้งกับเครื่องยนต์นะครับ ครับก็ต่อมาเริ่มประกอบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสะพานรองโซ่นะครับตัวล่าง ให้มันเข้านะ
ครับไม่ต้องไปไกลเลยว่า
ใส่สะพานรองโซ่เสร็จนะครับเราก็มาเช็คดูบูชเสาเสื้อนะครับ บนล่างนะครับอันนี้ตัวบนมีนะครับ ครบนะครับนี้เหลือตัวหนึ่ง มาใส่ประเก็นนะครับประเก็นควรทากาวนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทากาวแต่มันรั่วนะครับน้ำมันเครื่องมันก็จะไหล ออกมาด้านนอกนะครับหรือไม่ก็กำลังอัดมันรั่วนะครับ แค่มันจะได้กำลังอัดไม่เต็มที่นะครับเราควรทากาว กับประเก็นฝาสูบนะครับ แต่ประเก็นตีนเสื้อเราไม่ต้องทาก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นประเก็นใหม่ถ้าเราขัด มันเรียบนะครับ ต้องขูดประเก็นเก่าออกให้มันหมดนะครับ เก็นตีนเสื้อ ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ฝาสูบเข้าไปนะครับ ลืมร้อยโซ่เข้ามานะครับ นี่ก็คลิกไอนะครับจะเป็นแผ่นเหล็กล็อกแบบนี้นะครับ มันจะ ไม่เหมือนรุ่นอื่นรุ่นอื่นมันจะเป็นแหวน ก็จะเป็นน็อตเบอร์12นะครับน็อตฝาสูบ
ฮัลโหลครับรถติดแล้วครับ มีกากบาท850แล้วค่าแรง300ครับทั้งหมด1,150 บาท 1,100เปลี่ยนกากบาทใหม่ครับกากบาท850แล้วก็ค่าแรง300 1,150 บาท ครับ
ก็ขันแบบ ทะแยงนะครับเพื่อสูบมันเข้าไป เสมอเสมอกันนะครับ นี่เราขันแน่นแล้วนะครับ หลังจากที่เราขันแน่นแล้วนะครับเราก็มาใส่น็อตยึดฝาสูบ สองข้างนะครับ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาตั้ง mark กันนะครับตั้ง mark เดี๋ยวเราจะไปดูที่จานไฟนะครับ นี่นะครับให้ตัว T นะครับตรงกับขีดนี้นะครับ จะมีเส้นตัว T นะครับให้ตรงกันนะครับ แล้วเราก็มาพอ ตรงจานไฟมันตรงแล้วนะครับเราก็มาใส่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คุณเห็นเส้นตรงนี้ไหม ครับเส้นนี้ให้ขนานกับฝาสูบนะครับ เส้นบนเส้นล่างนะครับให้ขนานกับฝาสูบ อย่างนี้นะครับ
ไปเบิ่งก่อนอยู่
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งกันเลยนะครับ
บ้านสวาย
นี่ ให้อยู่แบบนี้นะครับ ขนานกับฝาสูบนะครับ โอเคเริ่มตั้งกันเลยนะครับ
ฝากกินฝากกินเก่า เหี้ยดี
ใช่เนาะ อันนี้ก็ ตรงนะครับ แล้วก็ น็อตล็อกเบอร์8นะครับ ถ้าเราตั้งไม่ตรงนะครับ มันเวลาเรา สตาร์ทไปมันก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือไม่กว่านั้นนะครับ วาล์วเปิดลูกสูบชนวาล์วนะครับ วาล์วคดวาล์วงอได้นะครับ ต้องตั้งให้มันตรงนะครับ
ทำไมแม่เพื่อนมีพัฒนากันเลย
นี่เราก็ใส่ตัวกดโซ่นะครับ ตัวกดโซ่นี่ไม่ได้ถ่ายไปนะครับ เราใส่เสร็จนะครับ ขันน็อตล็อกให้แน่นนะครับ เราก็คลาย เราไม่ต้องหมุนตั้งนะครับ คลายแค่ให้มันหลุดล็อกนะครับ มันก็จะดัน เวลาโซ่หย่อนมันก็จะดันลงไปเรื่อยๆครับ เป็นน็อต ปิดข้างบนนะครับ ต่อมานะครับ เรามาตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์วก็ ผมจะตั้ง ID นะครับ 0.14 นะครับ แล้วก็ไอเสีย 0.20 นะครับ นี่ก็มาตั้งวาล์วกันเลยนะครับ นี่ก็หลังจากที่เราตั้งวาล์วเสร็จนะครับ ก็ใส่ฝาครอบวาล์วนะครับ ใส่ยางฝาครอบวาล์วนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็ดูเวลาบางทีมัน ไม่เข้าร่องนะครับ มันจะทำให้ รั่วนะครับ ใบพัดปั๊มน้ำ พัดลม นี่นะครับ ใส่ฝาครอบตัวนี้นะครับ นี่เราก็ทากาวก่อนนะครับ ใส่ มาเราก็มาใส่ พัดลมนะครับ
ไอ้ที่สองมันบอกออกเลย จำไปเรื่อยๆมันเป็นสายสั้น มันยางแต่ เจ็บเด็กหลังเอานะง่าย
กำลังอัดแบบนี้ติดแน่นอน อัดเยอะ อันนี้ก็เสียบเซ็นเซอร์นะ ใส่โครง หม้อน้ำนะครับ แล้วก็ใส่หม้อน้ำเข้าไป
เดี๋ยวนี้ มาอีก
ก็อาจจะอธิบายแบบ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่างานลูกค้าเร่งนะครับ
ตอนคิดแล้วผม อืม
ใครไม่เข้าใจตรงนี้ก็เน้นมาถาม เราก็มาใส่หม้อน้ำนะครับ ล็อกหม้อน้ำ
มีต้มไหมครับ ขวดหนึ่งครับ หนึ่งขวด ครับผม
นะครับ ลูกค้ามาเอารถไปแล้วนะครับ พอดีลูกค้าแกรีบนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนติดเครื่องให้ดูนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนติดเครื่องให้ดูนะครับ ก็เครื่องก็ติดง่ายนะครับ หลังจากที่ยกเครื่องขึ้นนะครับ กดสตาร์ทก็ติดง่าย ลบโค้ดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็รับรถกลับบ้านแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เจออาการสตาร์ทติดยากนะครับ หรือไม่ติดเลยนะครับ ก็มาทำตามหรือเช็คเหมือนในคลิปที่ผมทำให้ดูได้เลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างรมย์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ